ภารกิจนี้มีความอันตราย คนร้ายมีความชำนาญพื้นที่และการใช้อาวุธสงคราม อาจมีการยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ มีใครจะถอนตัวจากภารกิจนี้ไหม หนุมาน รวดเร็ว เฉียบขาด คล่องแคล่ว ว่องไว คอมมานโด ดุดัน รุนแรง แม่นยำ มัจฉานุ นิ่ง สงบ พริ้วไหว ดุจสายน้ำ ดี ถ้าไม่มีใครถอนตัว เราไปลุยภารกิจนี้กัน